สวัสดีค่ะ หนีห่าว กิจกรรมของโรงเรียนพลูหลวงวิทยาวัดโคกพลู วันที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2568 ดิฉันชื่อเด็กหญิงกรุณพรกังผอ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 ค่ะ กิจกรรมในวันนี้มีดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับข่าวพยากรณ์อากาศกับดิฉัน เด็กหญิงนาราแซ่ลือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 ค่ะ วันที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2568 จังหวัดตาก มีอุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียส มีอุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาเซลเซียส มีโอกาสฝนตก 35% ของพื้นที่ เหลือเวลาอีก 14 วัน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอย่าลืมอ่านหนังสือและดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของโรงเรียน และเพจของโรงเรียน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
หยุด เดี๋ยว ข่าวยังไม่จบ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง จากแดนทุ่งลุยละอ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 ะ
ไม่ต้องงด
เดี๋ยวข่าวยังไม่จบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปนะคะ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง จากแดนทุ่งลุยละ
โอ้ร้องอีกหนูชอบ